น้องแจมน้องฟิล์มน่ารักไหมคะ นะทุกคนต้องดูแลสุขภาพเพื่อที่จะได้ไปงานแฟนมีตของน้องในทุกๆ ครั้งทุกๆ ปีนะคะ ใส่ใจสุขภาพตัวเองมาดูแลที่นี่กับ Sexy Red ได้นะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ มีใครยังไม่ได้ให้ของขวัญน้องบ้างคะ มีไหมเอ่ยยกมือหน่อย มีไหมเอ่ยคะ หมดแล้วนะหมดแล้วนะ อันนี้คือยกมือบ๊ายบายอย่างเดียวนะ อ่ะฝั่งนี้ค่ะ น้องฟิล์มค่ะฝั่งนี้ยังไม่ได้มอบของ ฝั่งน้องแจมมีใครยังไม่ได้มอบของให้น้องแจมมา ตัวเองเปิดทางให้คนนี้หน่อยค่ะ มาจ้ามาจ้า ใครยังไม่ได้มอบของอีกคะยกมือเลย เดี๋ยวจะเปิดทางให้นะคะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวรอแป๊บนะคะ เปิดทางให้คนนี้หน่อยตัวเอง แทรกตัวเข้ามา นี่ค่ะ อีกหนึ่งคนค่ะ แจมค่ะ มีใครยังไม่ได้มอบของให้กับน้องฟิล์มบ้างคะมีไหมเอ่ย แจมเหรอคะ แจมจ๋า ฝั่งนี้ด้วย น้องแจม